ไม่ต้องเดี๋ยวมันเดินมา
เออโอเค
ก็แม่วันดีก็นั่งเลย ถาม
เอาหมวกออกก่อนไหมเอาผ้าพอ เดี๋ยวให้มันใส่แว่น
โอ้
นะ
แว่น
เดี๋ยวแว่นมา
ไม่ต้องออกหรอกอย่างนี้ช่างมันให้มันมีสีไว้
เยอะเกินไหมคะ
ไม่เยอะให้มันมีสีไว้เยอะๆดี เอาหมวกออกโอ้ยมือมันใหญ่กว่ามือฉันอีก่
ใช
อ่าสวยเออช่วยกันช่วยกัน
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังการถ่ายทำ โอ้ยตีนมันใหญ่กว่ามือเลย
ใช่
ตีนใหญ่กว่าตีนคนอีก
โอ้ใจ
อาแต่ว่า
แล้วนั่นอยู่ด้านหลังเบอร์แม่แดงอ่ะกินก่อนกินก่อน
กินไหมเนี่ยไอ้จะกินไหมเดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวให้กิน
คอยลูกคอยคอย
เข้ามานั่งก่อนลูก
คอยคอยนั่งก่อนเดี๋ยวให้กินสวยก่อนสวยก่อนเดี๋ยวให้กิน
นั่งลงนั่งลง
มันไม่ได้อย่างนี้ขยับ
เออต้องทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ต้องพับเข้าไปก่อนเสือกโง่อีก
ต้องพับอะใช่ ปิด
เสือกโง่อีกนะ
เออต้องพับอย่างนั้นนะ
แอนแอนแม่โง่นะ อ่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวปล่อยมือ อันนี้ก็พอแล้ว
ติดนะ
อันนี้ก็พอแล้ว ทำคอนเทนต์ก็พับก่อนยังไม่พับมันยังม้วนอยู่เลยนะ
ม้วนอะไรอ่ะแม่แดงใส่ผิดอ่ะ
ติดเหรอ
อืม
อ่ะมันเถอะอ่ะมันเถอะ มาทางนี้มานี้ จับมือจับมือ
แอนแอนแอนข้างนี้มาลูก
อันนี้มาโอ้ยมือมันใหญ่มันตุ๊กแม่แม่แม่วันดี
ได้เลย
โอ้ต้องอย่างนี้โง่เนาะ แล้วขาข้างนู้นล่ะ ช่วยกัน โอ้ยลำบากไหมเนี่ย
ได้ละได้ละ
ลำบากไหมแอน
แอนแอนขอขาหลังหน่อยได้ไหม
ขาขาข้างนู้นมา
โอ้ย
แอนขอขาหลังก่อนลูก
อันนี้ไม่ได้ม้วนมันก็เลยเป็นอย่างนี้ต้องม้วนเข้าอย่างนี้เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
ขาหลังลูก
ขาหลังขาหลังมาขาหลัง
ขาหลังขาหลัง
หันมาหันมา เหนื่อยไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันกินครีมอีกมา
มันอร่อยอ่ะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรโอ้หาไม่เจออีกกู
มามา ไม่เอาครีม
ได้ยินเพลงไหมมันจะ
ได้ยินไหม
ได้ยินเนาะ มันจะเข้าไปเด็กโทรศัพท์
เอากระดูกออกไหมนะ
กินบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกตัวมันใหญ่
กระดูกไม่ได้เดี๋ยวติด
โอ้ ยแค่นี้ก็ลอยแย่แล้วมึง
อ๋อไม่ได้ไม่ตุ๊กแล้วสวยอยู่ไม่ตุ๊ก
ข้างนี้สวย
แก่เลย โคตรแก่ โคตรแก่เลยอ่ะ
ไปไกล
เดี๋ยวครีมอย่าให้มันกินเนาะครีมเนาะ
ขอมือก่อนขอมือ
หลอกล่อให้อย่างเดียว
ขอมือ
เต้เต้ดี อันนี้
แม่แดงเอากล้องเอา
นี่
แม่แดงเอากล้องมาถ่ายนะ ถ่ายได้ไหม มันถ่ายไม่ได้เดี๋ยวแม่แดงแม่แดงเดี๋ยวเราเปิดเพลงของเราดีกว่าแม่แดงเอากล้องแม่แดงถ่ายจะได้ถนัด มา เราเปิดเพลงแล้วแม่แดง
มือเลอะ เยอะแยะเลยเนี่ยตุ๊กตาใครวะเนี่ย เยอะแยะเลยมานี่ก่อนนะ อืม เยอะเลยนะ จะเหลือนะเหลือเรามาคืนนะบอกให้
หมาง่วง
เวลาไม่ว่าไม่เอาอะไรเลย
อ่าเหรอ
เออไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่มานอนไม่วันก็ได้
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่นอน